ชัดเลยนะคอหมูย่างเลย
อ่ะเขาได้เขียนว่าอะไรคอหมาย่างเหรอ
ไม่บางที่เขาจะ
โอ้ แล้วถ้าเลี้ยวปุ๊บ มันคือเมนเผาศพ
เฮ้ย
ไม่ได้ยิ้มกูฟันเหยิน เออนั่นแหละเข้าไปเลย
ให้กูเข้ามาทำอะไร
feel โจโฉไง
อ๋อโจโฉ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับผมปาร์คนะครับ
เยี่ยมมดแดงแป๊ก
อันนะ
เออแล้วใครให้เข้าไปอ่ะป๊า
มึงนั่นแหละ
เออนั่นแหละเข้าไปเลย
เราสู่ช่อง Parkmalody นะครับวันนี้เราจะไปอยุธยา
ตอนนี้เราถึงอยุธยาแล้วไงนี่
นี่อยู่ที่
ชิ้นละ10 บาทข้าวเหนียวห่อละ5
คลอง 6 แถวมอผมเองและมงคล
ไส้ใหญ่กับไส้ขมใครชอบขมขมปลาแรมปลาแรมก็มีใครชอบหวานหวานก็ไส้ใหญ่ไป
นี่
เนี่ยน่ากิน
นี่คือคอหมูย่างเออแต่เขาทำน่ากินดีอ่ะ
ทำน่ากินสะอาดด้วย
นี่
เออน่ากินเลยครับ
เนี่ยเขาทำสะอาด
ไปเที่ยวไหนล่ะครับ
อยุธยาครับเขาเขียนชัดเลยนะคอหมูย่างเลย
อ่ะเขาได้เขียนว่าอะไรคอหมาย่างเหรอ
ไม่บางที่เขาจะเขียนเล็กๆไง
ให้ชัดไปเลยว่ากูขายคอ
เนี่ย
ไปอยุธยาไม่ออกทางนี้อ่ะพี่
หมูย่าง นี่คือซอยอะไรก็ไม่รู้ทะลุมาแล้วก็เจอคุณลุงขายอยู่ตรงนี้
อันนี้เขาเรียกซอยอะไรนะครับผมจำไม่ได้แล้ว
ซอยมาลีฮะ
ซอยมารี
อยู่ซอยมาลีนะครับ
ซอยมารีเป็นทางเชื่อมออกไปซอยพรทิสารนะทุกคน
ใช่
ไม่แพง10 บาทซื้อกินได้สบายสบาย
ใช่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ โอ
ปวด้ขี้เหรอ ปวดขี้เหรอ
เฮ
ปวด้ขี้เหรอ
ยมึงดูดิโอ้ยโหแม่ดูคนลุกดิ โอ้ย
อ่ะตอนนี้
รถไฟแดง
คุณเล่าเลยนะครับว่าคุณจะไปที่ไหนยังไงครับ
แล้วกูปวดขี้กูต้องมาถือกล้องดิไอ้แป๊บมึงนี่เหี้ยจริง
วันเนี้ยคือประเด็นแล้วอ่ะคือเรามาอยุธยาเหตุผลมีอย่างเดียว
แม่อยากกินโรตีสายไหม
เนี่ยมึงมากันทั้งบ้านอ่ะเป็นกำลังใจให้แม่กูด้วยนะ
มึง หน้าหมู่บ้านก็มีนะ
เขาบอกไม่ได้ต้องเป็นดีนเท่านั้นแล้ว
บังดีน
ก็เป็นดีนเท่านั้นดีนอะไรไม่รู้
ใช่กูก็เลย search ไปเมื่อกี้ปุ๊บมีทั้งหมดประมาณ4ดีน มีบังดีนบังอาบิดีนบังดิน
เออ เออมี
แล้วก็บังอะไรอะไรดีนอะไรไม่รู้อ่ะเออ
แม่บอกว่ามันต้องมีชื่อบางที่เป็นผู้หญิงนะ
เออ
ผู้หญิงต่อท้ายแล้วเพียงมันก็หานานมากจนกว่ามันก็เจอเสร็จแม่บอกว่าแผ่นมันใหญ่หรือเปล่า
ใช่ เออ
<laughs> เรื่องมากว่ะ
ดูอ่ะดูที่เขาเขียนว่าแผ่นใหญ่อ่ะแล้วใครเขียนนะกูถามหน่อยว่าร้านไหนจะเขียนว่าเอาแผ่นใหญ่
ไทยไหมน่ะเหมือนกันทุกเจ้า
อ่า
แต่แป้งอ่ะมันจะแตกต่างกันที่แป้ง
คอยดูกูจะรอดูบังอาบิดีนรอบนี้นะ
อ่า อ่า
ถ้ากินแล้วเหมือนหน้าหมู่บ้านนะ
<laughs> แต่ตอนนี้คือต้องพาไปขี้ก่อนแล้วก็ไปซื้ออาบิดีนแล้วก็ผมตั้งใจว่าผมจะพาไปสวนสัตว์เปิดใหม่ของอยุธยาทุกคน
มึงอาบีดีนรสชาติจะเหมือนกับ หน้าหมู่บ้านศรีอรุณกูไหม เอาละ
เอาสองชุดนะคะ
ไงบ้างครับ
นี่นะครับคือ โรตีบังอะไรเบตาดีนทุกอย่างนั่นแหละ แป้งเหมือนร้านทั่วไปเลย เหมือนร้านทั่วไปเลยรสชาติอ่ะ
เดี๋ยว
กูมาทำไมตั้งไกล ไหนไปทำมากินมาเนี่ยนะ
ไม่ใช่รสชาติแย่นะก็คือรสชาติ
มันก็คือแป้งอะลูกเพียงแต่
เออมันก็คือ
เอ้า
มันขนาดใหญ่แม่บอกแล้วมันต่างข้างใหญ่อยากได้แป้งใหญ่
ทำไมเราไม่ใช่สองอันวะ
ไม่ใช้เท่าเดิมไม่ใหญ่เลยแม่
ไหนไหนไหน
ยืดใหญ่เหรอ
เอาอันอื่นมันแค่นี้ลูกไม่จำเหรอ
อ๋อโอเค
มาเดี๋ยวผมจะบอกเองว่าอะไรอร่อยหรือไม่อร่อย
มันก็โรตีนี่แหละลูกเพียงแต่มันใหญ่
เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าโรตีสายไหมอ่ะที่เขาขายกันเป็นแถบอ่ะทุกคนซื้อเจ้าไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเป็นเจ้าดังไม่ดังอะไรเงี้ยเจ้า
แต่ที่รู้ต้องกินตอนร้อน
เออใช่ใครอยากให้แม่พี่ไปก็รบกวนทำขนาดเท่าฝาโอ่งนะครับเดี๋ยวกูจะพาแม่ไปนะครับเพราะว่าแม่ไม่ซีเรื่องรสชาติแต่ไปชอบโรตีสายไหมให้กลิ่นแบบกลิ่นใบเตยอ่ะ
พอเรา
ไปชอบ
ๆเบสิกนะอันเนี้ย
ถือว่าเฉยๆ
ก็โรตีเลยเฮ้ยบอกว่าแผ่นใหญ่แค่นั้นเอา
โรตีแผ่นใหญ่เฉย
แต่ข้อดีคือแผ่นใหญ่จริงอะ
อ่ะพ่อกินว่าไง
แผ่นใหญ่
ก็ดีตรงที่ว่าร้านนี้แผ่นใหญ่แล้วร้านอื่นแผ่นเล็กเหรอแม่
ใช่
ถ้าอยุธยาจะร้องเพลงอะไรครับ ขออยุธยาหนึ่งเพลง
วอนหลวงพ่อรวย
ร้อง
อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
อยุธยาครับหนึ่งเพลง
ลงอยุธยา
ยาแม่มึงสิ <laughs> ขอเพลงอยุธยาหนึ่งเพลงครับผม
ปักปักปักกระตาก
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนเนี่ย ได้
5 4 3ไปนึกให้ออกแล้ว
วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเท
ไปไหน
ให้เราคำนี้ ประกาศให้ที ทุกนาทีผมนี้เจียนบ้า
กูรออยุธยาอยู่แล้ว
อย่าพึ่งไปไหนเจ้าไป อยุธยา
อยุธยา
ตอนแรกอะกูนึกออกแต่ยายอ้วนแย่งไป
เพลง
กูเก็บเพลงนี้ไว้ในใจแล้วว่าอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนแต่ยายนี่แย่งไป ตอนนี้คือเรากำลังตามหา ร้านกาแฟให้พี่อยู่นะครับมันมีป้ายเขียนว่าให้เลี้ยวขวาป้ายตรงนี้ป้ายตรงกระจกเนี่ยให้กูเลี้ยวแล้วถ้าเลี้ยวปุ๊บ มันคือเมนเผาศพ
เฮ้ยนี
ไหน่อ๋อ เขาไม่ผิดนะเรานั่นแหละผิด
ไม่ มึงชี้ มึงมาฝั่งนู้นยังมึงก็ไปวัด วัดแน่ๆ
มาดูว่า
ใครจะมาเห็นตรงนี้วะ
จะดูว่ากูจะได้กินกาแฟไหมกูเกือบได้เข้าไปกินในเมนเผาศพแล้ว
ไหนคาเฟ่วะ
แม่งตกแล้วเนี่ย ตกทำป้ายต่อไปเรื่อยเลย
โอ้ย
คุณพี่ทำไมคุณพี่ไม่ซื้อที่ริมถนนคะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
ไหน
นี่ไงทารา
นี่ไงทาราเนี่ย
ทาราจริงๆ
เขาเชือกกั้นปิด
ละ
อย่างเฮียเลย วู้ฮู้
ทารา
นี่อะไร
กลับรถเลย
คาเฟ่กลางทุ่ง
คุณพี่แรงมากนะ
ฉันขับเข้ามาลึกมากนะคุณพี่
แรงมาก
ใจร้ายว่ะ
คนอุตส่าห์ทะลุวัดมา
ไม่แล้วป้ายอ่ะติดเยอะก็จริงอ่ะชุดติดแล้วหยุดวันอะไรบ้าง บางทีเด็กอย่างเราไม่ได้ตั้งใจจะมาไง
เขาบอกว่าแล้วทำไมมึงไม่กดไลค์เพจล่ะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือร้านไหนเนี่ยกูเห็นป้ายกูเลยแวะมา
เห็นป้าย มาแหละ แม่งปิดซะแล้ว
โทรถามก็ได้นะครับว่าเปิดหรือเปล่า
ไม่ในแมปเขาก็บอกเราหยุดวันอะไรบ้าง
อะไร
เราไม่ได้ใส่
เราไม่ได้ใส่คือเราเห็นป้ายเราก็เลยจะลองแวะเข้ามาเฉยมึงดูนะมึงเห็นไหมว่าป้ายเนี่ยป้ายมันชี้มันยิงเข้าไปนี่
สรุป ใช่แล้วไม่มีใครมองอย่างนี้แล้วหันกลับหลังว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อะไร
ใช่ ใช่แล้วซอยอยู่นี่แต่ป้ายมึงชี้นี่
ตามหลักแล้วป้ายต้องอยู่นี่
ใช่ป้ายมันต้องอยู่ตรงหน้าตรงนี้เลยนี่แล้วพอมึงชี้ป้ายอย่างนี้นะทารามึงชี้ป้ายอย่างเงี้ยเข้าเมนค่ะ
เข้าเมนไปเลยพี่แป๊กถ้าเกิดว่าเราเจอจระเข้ชีวิตจริงถ้าเกิดตัวเท่านี้เลย
กูนอนเลย
นอนแกล้งตายให้มันผ่านไปใช่ปะ
ให้มันกินกูเลยนี่แหละมันกินกูเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาเขาบอกเป็นสวนสัตว์เปิดใหม่ซึ่งแม่งใหม่จริงดูหลังคาดิ
ไป อันนั้นแม่มาแล้ว
ลิงเราตัง
แล้วก็ปลาคาร์ฟแล้วก็มาแค่ขวามือ
ปลาครับ มาแคะขวามือ
ไหนมาแค่ดูดิ อ้าว มาแค่หลุดฟังไม่แจ้งสักทีแล้ว มาแค่หลุดลิงเราตังอยู่ขวามือนะครับ1 2 3
แม่ไม่เล่นไง
แม่ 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 นึกถึงนี่เลยอะ เวลามึงชอบแซวว่าพี่เป๊กมึงยิ้มทำไมอะ ไม่ได้ยิ้มกูฟันเหยิน แม่พ่อเล่นแม่อีกแล้วครับแม่เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กรงนกนะครับผม
ระวังรถนะระวังรถนะตอนนี้เราอยู่ที่กรงนก
โอ้ใหญ่มากอ่ะ
ออกมาเนาะ
ไม่ถึงกรงนกเหรอ
อืมใช่ เอาไปกระปุกนึงแม่เข้าใจยังว่าถ้าแม่เลี้ยงอ่ะ
อ๋อนี่มันหลายตัว
เนี่ยนี่คือ ฮะ
นี่มันหลายตัวหลบ
ไม่แต่ว่าหนึ่งเสียงก็แบบนี้แหละ โอ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อย่าเหยียบนะ
ไม่เป็นไร
อย่าก้าวเท้าอย่าก้าวเท้าปล่อยปล่อย
ผู้โชคดีนะฮะ
แผลแหละ
นาย ผู้โชคดีเลือดออกนะครับผมน้องไม่ได้ตั้งใจที่จะกัดแม่นะครับแต่ว่า
ถั่วน้องทานถั่ว
คือไอ้บอกก่อนว่าเราต้องซื้อถั่วไปให้น้องเมื่อกี้ถ้าเกิดใครเห็นนะคืออยากให้น้องมาลุมอ่ะเราต้องมีอาหาร
ใช่ ใช่เราต้องมีถั่ว
ใช่พอเรามีถั่วปุ๊บแม่กู <laughs> นิ้วเหมือนถั่ว
นกก็เลยแทะ
อ่ะกูแค่เราเมื่อกี้เข้าไปหลายคนมากมีคนอื่นด้วยไม่มีใครโดนเลยไม่มีเลยทุกคนแม่กู โดนแทะ
ต้องแทะคนเดียวนี่คือบ่อปลาคาร์ฟนะฮะนี่อันนี้คือลิงมาโมเสสนะครับ รู้จักลิงพันธุ์นี้เพราะอะไรรู้ป่ะ Night at the Museum น่ากลัวจังแล้วตัวนี้
ไอที่เล่นเกม Far Cry 3 Far Cry 4อะไรกันทุกคน
เหรอ
เจอ
นี่สวย
มันกำลังประกาศอาณาเขตอยู่
กลางปีกแล้วนึกถึงอะไรรู้ป่ะกังฟูแพนด้าตัวกระเรียนอ่ะ
อ๋อ
นะ ท่าเหมือนกันเลยเวลากลางปีกอ่ะ
อาจารย์ที่ฟูไปไหน สวัสดี
อุ้ยไอ้ปั๊ก โดนไหมน่ะ
โดนป่ะ
โดน
นกขี้ใส่เหรอ
ขนาดอยู่ในกรงนะขี้พูดเลย
อันนี้คือฟลามิงโก้นะทุกคนเขาขอของกิน เขาขอของกินอยู่
จักรจีจริงจักรจีจริง
มันจักรจีนะ ไลเกอร์ นี่ไง อันนี้คือไลเกอร์ครับผมอันนี้คือนอนท่าเดียวกับอีดาวเรืองเลยดูดิอีดาวเรืองก็นอนท่านี้นะครับ
อะไร
ดูหน้าเขาดิ ลายเสือเลยอะ แล้วมันคือตัวอะไร
บางตัวนู่นมันไม่มันสวยต่างกันนี่ลูกเสือก็อยู่มันสวยต่างกัน
ทุกคนว่าน้องหยอกกันหรือมันตีกันครับอย่า
เฮ้ยสมพร
นี่ดูมีชาร์จด้วยมีชาร์จด้วย
บอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับเมียของฉันนะ นี่ไอ้คน ข้ารับเขา
ไม่
ลองเลยครับ ย่า ทำไมจ้า
ไส้เดือนนะคะ
งูไอ้สัตว์
ไม่ต้องหาหัวมัน
ไม่ลองหาหัวมันดิ
นู่นไง
ไหน
หัวมันอ่ะเอาบนอ่ะ
นกสองกองเนี้ย
ทำไม
ผสมพันธุ์กันแล้วปุ๊บอ่ะ มันกลายเป็นอันนี้
ทำไมหรอ
นกบวกนก
เป็นนกบวกนก
ไปดูโชว์ช้างกันแต่ว่าตอนนี้ต้องรีบแล้ว
เดี๋ยวโชว์ไม่ทันเหรอ
นักแสดง
อ๋อนี่คือแสดงเหรอ
นี่จะบอกให้ทุกคนว่าโชว์ช้างอ่ะตอนแรกอ่ะแฮร์รี่เคยแอบชอบนะ
น้ำโชว์แชงไง ไหนช้างอยู่ไหน
นี่
ไม่ใช่
วิ่งวิ่งแม่เขาบอกให้วิ่งแล้ว
มาชมลูกแรกครับพายเงินครับว่าไงจับลูกดอกขึ้นมาน้องแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ โอเค ลาล่าจับลูกดอกขึ้นมาน้อง วางให้ลูกที่สองลาล่าแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ โอเคแล้วเรียกซับมงคลวิ่งไปแล้วอย่างสามคนชูด้วยเท้าขวาตรงนี้ย้อนโอ้สวยงามครับ1-0ครับ
นี่ไง
อาหารมันเก็บอาหารไว้ปากป่ะ
ในจูแมนจี้อ่ะเนี่ย ที่จิกแล้วตายอ่ะจิกแล้วเกิดใหม่อ่ะ ในจูแมนจี้ไงจิกแล้วปึ้งไปเกิดใหม่
ที่สูงจังวะ
หัวจะพ้นรั้วอยู่แล้วมันเพิ่งออกลูกนะครับนู่น เห็นไหมครับนู่นลูกมันวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้ยลูกบินได้ด้วย
ลูกบินไปแล้ว หน้ามันน่ารักเนาะ
ใช่น้ำนั่นแหละ
หน้าเรามันน่ารักเนาะเนี่ย
อายุ
โอ้ยเหยียบโอ้ยโอ้ยเหยียบตีนกูด้วย อ่ะ
นี่เน
อ๋อมันกลัวเพื่อนแย่งหรือเปล่า
นี่ เอามาซะไอ้หัวโล้น เอามาซะ
คนนี้มาพัดจุกด้วยดูฟันดิ ดูฟันดิ
โหฟันมึงสวยจังวะ นี่ ทุกคนมันแยกเป็นน้ำจืดกับน้ำเค็มนะอันนี้นะเป็นน้ำจืดเพราะปากมันใหญ่อันนี้เป็นน้ำเค็มนะทุกคน น้ำเค็มสังเกตว่าปากจะแหลมกว่าเห็นไหมใครที่ไม่รู้ว่าอยุธยามีสวนสัตว์ก็ดูคลิปนี้แล้วก็ไปเที่ยวกันนะใกล้ๆนะ
จริงๆเพิ่งรู้ว่าอยุธยามีสวนสัตว์เพราะว่าไอ้ปาร์คมัน search ว่าที่เที่ยวอยุธยาแล้วก็100 เดียวเองทุกคนถูกมาก
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
สัตว์แปลกๆเยอะ
มีสัตว์เยอะแล้วก็ร่มรื่นสะอาด
แต่ที่รู้สึกชอบคือสัตว์ friendly
ใช่ใช่ใช่
สัตว์ friendly แล้วก็พนักงานเขาก็ไม่ได้คิดมากอะไรก็เข้าได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
คือแล้วเขาไม่ได้บังคับว่าซื้อสิครับซื้อสิครับไม่มีนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ชอบคือเขาสะอาดมากไม่เหม็นไม่อะไรเลย
พนักงานไม่มีการมาบังคับซื้อหรือว่า
เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้แล้วทุกคนก็ไปกดเอา
ต่อให้เข้าไปแล้วก็ไม่ซื้อเขาก็ไม่ว่าเข้ามาดูได้เลยครับอย่างเงี้ยคือไม่มีการมากดดัน
ไปทุกคนบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 